ต่อมานะครับนี่เป็นคลิปนะครับในมุมมองของอาจารย์นะครับ เมื่อต้องการที่จะมา ตรวจงานนะครับ และให้คะแนนเกี่ยวกับนิสิตที่ส่งงานกลับมาแล้วนะครับ สามารถเข้ามาที่ classroom.google.com นะครับล็อกอินเข้ามานะครับ เราเจอกับหน้าแรกก็คือในหน้าส่วนของหน้านี้นะครับ นั่นคือรายวิชาที่อาจารย์ได้ทำการสร้างขึ้นมานั่นเอง นะครับ สมมติว่าตอนนี้รายวิชาของอาจารย์นะครับ มีนักเรียน1คนนะครับได้ทำการส่ง งานกลับมาแล้วนะครับ สามารถดูได้ดังนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ วิชาของอาจารย์ที่ทำการสร้างนะครับ อาจารย์สามารถเช็คและก็ตรวจสอบงานของอาจารย์ที่นิสิตส่งมาได้จากคำสั่งนี้ครับบริเวณนี้นะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้ก็ได้ครับ ดูทั้งหมด สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือการตรวจและให้คะแนนส่งกลับไปนะครับ เราจะมาเริ่มการบ้านอันแรกเลยแล้วกันนะครับ นั่นคือถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ โรคระบาดไวรัสโคโรนาในประเทศนะครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามแสดงความคิดเห็น นะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูในส่วนของคอลัมน์ตรงด้านนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็แสดงให้รู้ว่าตอนนี้มี 1 คนแล้วนะครับ ที่ทำการส่งความคิดเห็นมานะครับ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเช็ค และอ่านแสดงความคิดเห็นต่างๆ ที่เขาโพสต์กลับมานะครับ ในโจทย์ที่อาจารย์ตั้งไว้ คะแนนนะครับ เราสามารถให้ทางด้านนี้ได้ครับ คะแนนเต็ม 10 นะครับ เราก็สามารถให้เขาได้ตามที่เราต้องการ อันนี้ผมให้ 7 ละกันสมมุตินะครับ เมื่อเราพิมพ์เลข 7 ลงไปแล้วในช่องนี้นะครับ ทางระบบของทาง Google Classroom ก็ทำการบันทึกให้โดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ส่งคืนคะแนนกลับไปให้กับนิสิตนะครับ กดที่ปุ่มส่งคืนครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีระบบยืนยันนะครับ ว่าให้เราได้ส่งคืนอีก ระบบจะทำการยืนยันนะครับ กดที่ปุ่มส่งคืนอีกครั้งหนึ่งครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถตรวจงานนะครับ แล้วก็ให้คะแนนกลับไปยังเด็กได้นะครับ เรามาทำข้อต่อไปครับ เราจะกลับไปที่หน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ กลับไปได้ยังไงนะครับ ไปที่คำสั่งนี้ครับ ทางด้านซ้าย ตรงขีด3ขีดนะครับ ตรงด้านซ้ายเนี่ยครับ คลิก1ที่นะครับ แล้วไปที่หัวข้อสิ่งที่ต้องทำนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการตรวจและให้คะแนนนะครับ ในแบบทดสอบนะครับ ที่ทำจากใน Google Form นะครับ และเป็นแบบทดสอบได้ด้วยนะครับ เรามาดูครับ อย่างในคอลัมน์นี้นะครับ อย่างเช่นนี้ครับ แบบทดสอบนะครับ ตอนนี้มีคนส่งมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับแบบทดสอบของเรานะครับ แล้วก็ จำนวนของนิสิตนะครับ เวลาเขาส่งกลับมาให้เราแล้วนะครับ เราสามารถนำเข้าคะแนนโดยอัตโนมัติได้คำสั่งนี้ครับ นำเข้าคะแนน นะครับ มันจะทำการ คัดลอกคะแนนนะครับ ตรวจทานนะครับ จากใน Google Form เนี่ย แล้วก็เข้ามายังใน Google Classroom ตรงนี้โดยตรง ให้นิสิตโดยอัตโนมัติเลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ทำฟอร์มนะครับ แบบทดสอบจากใน Google Form เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำเฉลยอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันจะ แปลงค่าคะแนนมาอัตโนมัติมาอยู่ในตัว Classroom ได้เลยนะครับ โดยกดที่ปุ่มนี้ครับ นำเข้าคะแนน นะครับ กดที่ปุ่มนำเข้าคะแนนครับปุ๊บ นะครับ มันจะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มนำเข้าครับ ครับ เพียงแค่นี้นะครับก็เราก็สามารถที่จะนำเข้าคะแนนให้กับนิสิตที่ทำการส่ง นะครับ เจ้า Google Form หรือแบบทดสอบเนี่ยมาให้กับเราแล้วนะครับ อย่างเช่นเด็กคนนี้นะครับได้ 3 เต็ม 3 นะครับก็ทำถูกต้องนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับก็ทำการส่งคืนค่าคะแนนให้กับนิสิต นะครับ เรามาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนของ การทำบทความนะครับ การส่งบทความ อันนี้จะเป็นลักษณะของไฟล์นะครับ ลักษณะของการส่งไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการคลิกเข้ามาแล้วครับ แล้วก็ทำการเช็คตรวจนะครับ อย่างเช่นนิสิตคนนี้ครับเขาแนบไฟล์มา แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อเข้าไปดูไฟล์นะครับ เมื่อ เราก็สามารถที่จะทำการให้คะแนนให้กับนิสิตได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาให้คะแนนเองนะครับ เพราะว่าเป็นบทความต่างๆ เราต้องคอยเช็คนะครับ อันนี้เราก็พิมพ์ไปเองเลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นการนำเข้าคะแนนโดยอัตโนมัตินะครับ โดยใช้เจ้า Google Form เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Classroom โดยตรงนะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์ค่าคะแนนไปนะครับ หลังนั้นก็ กดที่ปุ่มส่งคืนนะครับ มาให้เรายืนยัน เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถที่จะทำการ ตรวจงานนะครับ แล้วก็ส่งคืนค่าคะแนนให้กับนิสิตได้รู้ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการ ตรวจการบ้านนะครับ และให้คะแนนนะครับ ในแบบของการตรวจแบบทดสอบทั้งแบบ คำถามและแบบงานนะครับ งานที่ทำการแนบไฟล์มากับเป็นแบบทดสอบที่เป็นของ Google Form นะครับทำเป็นแบบของแบบทดสอบนั่นเองนะครับ 3 แบบ โอเคครับ